อ่ะนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็เพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ เอ่อนะครับวันนี้ช่างกบก็จะพามาซ่อมบอร์ดแอร์อีกแล้วนะครับเป็นบอร์ดแอร์ของ LG นะครับเป็นของ LG Inverter อาการ ระเบิดมานะครับได้ยิน ลูกค้าบอกได้ยินเสียงระเบิดตุ้ม ก็ บอร์ดนี้ก็เป็นช่างช่างแอร์นะครับเอามาให้ซ่อม เป็นช่างที่เขารับล้างติดตั้งพวกนี้เขาจะไม่ซ่อมบอร์ดนะครับ ส่งมาให้กับช่างกบซ่อมนะครับรับซ่อมนะครับพวกมีหลายบอร์ดมากช่วงนี้ก็ทำไม่ทัน ก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นความละเอียดพวกนี้นะครับ ทั้งบอร์ดตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ทำก็ ไม่มีตังค์นะครับต้องรับทำหลายๆอย่าง ไม่ทันก็ว่ากันไปใครรีบใครอะไรก็ สามารถคุยกันก่อนนะครับว่า ใช้เวลาหน่อย กี่วันนะครับ เพื่อนช่าง ทาง ช่างที่ไปติดตั้งบอกเห็นฟิวส์นี่ครับฟิวส์ดำเลย วิธีการเช็คนะครับ วิธีการเช็คนะครับไม่ยากไม่ยุ่งยากอะไรนะครับถ้าระเบิดมาแบบนี้นะครับ โอ้เอาออกยังไงเนี่ย ช่างกบก็ได้ทำการต่อสายไว้แล้วล่ะนะครับต่อสายไว้แล้วรอลงคลิปแล้ว ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เรามาดูกันทำไม รู้สึกเพื่อนช่างจะต่อสายมอเตอร์ มอเตอร์พวกนี้จะเป็นเขาเรียกมอเตอร์ บี แอล ดี ซี นะครับเป็นมอเตอร์ ดี ซี มอเตอร์ ดี ซี มีรอย ถ้าช็อตมาขนาดนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปวัดฟิวส์นะครับเรามาวัดในส่วนของไดโอดเลยนะครับไดโอดก็จะอยู่ในส่วนนี้ เป็นไดโอดบิดสำเร็จแบบนี้นะครับ ก็วัดได้เลยนะครับว่า มันจะเป็นแบบไหน นะครับไม่ใช่ว่า จะให้ช่างเอาช็อตเลยเต็มๆอันนี้ฝั่งเข้านะครับ ฝั่งที่เป็นตัวหนอนนะครับไดโอดช็อตเลยเห็นไหมครับ ฝั่งออกก็น่าจะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าฝั่งเข้ามันช็อตแบบนี้มันเป็นไดโอดแบบนี้นะ ไม่ใช่ เอส เอ็ม ดี นะเป็นไดโอดแบบธรรมดาแต่ว่ามันมันแบบ แบบนี้ นะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมเหมือน ไอ ซี ช็อตเลยนะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเลยเห็นไหมครับ ช็อตเต็มๆนะครับ เดี๋ยวดัดแปลงตัวนี้ใส่เลยนะครับ ค่าของมันตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมค่าของมัน อันนี้ค่าเป็น อ่า ดี เอฟ ศูนย์หก เอส นะครับ ตัวนี้ หนึ่งแอมป์ หกร้อยโวลต์นะ ตัวนี้มัน ดี เอฟ ศูนย์แปด นะครับ ดี เอฟ ศูนย์แปด ก็คือ หนึ่งแอมป์ แปดร้อยโวลต์นะครับ ใส่ หกร้อย แปดร้อย ได้หมดนะครับ เพราะว่าไฟทางเข้ามัน แค่ อ่า สองร้อย ยี่สิบโวลต์ ไม่เกิน สองร้อยสามสิบ อ่ะ ถ้า สองร้อยสี่สิบ ไปแล้วมันก็เริ่ม เริ่มจะเยอะ แต่มันก็ไม่ถึง หกร้อยโวลต์ อ่ะ ไม่ต้องผมจะตัด ก็ตัดแป๊บหนึ่ง ตัดแบบนี้นะครับ ตัดขาข้างๆมันออกเลย ให้มันเหลือ เป็นแบบตอขึ้นมาแบบนี้นะฮะ มันก็บาง สำหรับด่วนนะครับ อันนี้ตอนเย็นก็มาเอาแล้ว ช่างกบก็ไม่มี อะไร พวกนี้ด้วย มีแต่ เอส เอ็ม ดี เอส เอ็ม ดี เยอะนะครับ หลายตัว เป็นสิบนะครับ แต่ว่าไอ้แบบ ธรรมดาแบบนี้ไม่มีนะครับ ช่างกบไม่มีก็ต้องดัดแปลงกันไปนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ไม่มีปัญหา ขอให้ มันเป็นคล้ายๆกัน ยังบางทียังใช้เป็นไดโอด อ่า ไดโอดเรกติฟายธรรมดา แล้วก็มา อ่า ทำให้มันเป็นไดโอดบิด ทำให้มันเป็นไดโอด สี่ตัวเรกติฟายอ่ะ ประมาณนี้ นะครับ โยงๆหน่อย นี่ครับ สวยงามเลย นะครับ สูงกว่านิดนึงแต่ก็ใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ มีอะไรมั่ง แล้วก็ วัดอุปกรณ์ รอบๆพวกนี้นะครับ พวกไดโอดพวกอะไร นะครับ ไดโอดพวกนี้นะครับ เป็นไดโอด ถ้า อาร์ ค่าต่ำๆมีก็เราก็วัดนะครับ สึกมันจะโดนไหม ร้อนเลย เหมือนมันปูด ไม่ได้ปูด นะครับ มันร้อนน่าจะร้อนตรงนี้นะครับ เอ็น ที ซี นะครับ น่าจะร้อนแล้วไปโดน C ตรงนี้ เดี๋ยวช่างกบจะลองจ่ายไฟเข้าดู ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ช่างกบจะเปิดนะครับ ปั๊บ ได้ยินเสียงปิด อ่า ติดแล้วนี่ ยี่สิบสององศา ติดแล้วติดแล้ว ดูสิ ว่าไฟ จุดไหนปกติหรือจับกราวนะครับแล้วก็วัดเลย ห้าโวลต์มี สิบสองโวลต์มี ฝั่งนี้หกโวลต์เหรอ หกโวลต์ หกโวลต์ ประมาณนี้แหละครับ น่าจะครบ โวลต์ ไฟน่าจะครบนะครับน่าจะครบ สิบสอง ห้ามีครบนะครับ อ่า มาครบ ไอ้ตัวนี้เขาให้ตัวนี้มาด้วย ช่างเขาบอกว่าเขาทำแล้ว เขาไปต่อ อ่าตัวมอเตอร์เออมอเตอร์ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ เบรกเกอร์ทิปเลยนะครับ เดี๋ยว มาเช็คไฟจุดนี้ดู ว่ามันมีปกติไหม นะครับก็มีจุด อีกจุดหนึ่งต้องเช็คในส่วนของ บอร์ด ตัวนี้นะครับก็มี ส่วนของ นี่แหละครับ จุดนี้ ที่ว่าลูกค้าบอก เพื่อนช่างนะครับที่เอามอเตอร์ไปต่อแล้วไม่ทำงาน มันมีการระเบิดรอบสองนะครับโทรไปถามเขา ฟิวตัวนี้ก็ขาดเขาเอาฟิวใส่ขาดรอบสองไดโอดถึงช็อตไง นี่มันมีรอย ไหนเพื่อนช่างเห็นไหมครับ นี่มันมีรอยไหม นี่อ่าตัวนี้มีรอย รอยไหมเห็นไหม ครับ ก็เป็นค่าเขียวน้ำเงินดำทองนะครับ ห้าสิบหกโอห์มนะครับไม่ใช่ห้าร้อย ทองห้าเปอร์เซ็นต์ ดำก็ศูนย์นะครับ ห้าสิบหกโอห์มนะครับเขียวน้ำเงินดำทอง ค่าที่มันได้นะครับค่าที่มันได้มันได้เป็น K เลย นะครับ คือมันไหม้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหาค่า ห้าสิบหกโอห์มมาใส่ดู มันได้ ทำไมมันแสงมัน ไอตัวตัวของมันนะครับเนี่ย ห้าสิบหกโอห์ม ดูห้าสิบหกโอห์มมันได้เป็นเมกอะได้สองร้อย เค เลยนะครับ ช่างกบก็ไม่มีซะด้วยห้าสิบหกโอห์มก็ใส่ ค่า ดัดแปลงอย่างเดียว แปด เค นะครับกับห้าสิบโอห์มโอ้แปดโอห์มกับห้าสิบโอห์ม มันน่าจะได้ห้าสิบแปดหรือห้าสิบเจ็ดนะครับ โอเคพอได้ครับ ไม่มีปัญหา ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด อ่าทีนี้จะมาทำการใส่เลยดูนะครับเรียบร้อย หมุนแล้ว ตอนแรกที่ไม่หมุนเพราะว่ามันมี R ขาดนะครับ R ห้าสิบหก โอห์ม มันขาดแล้วมันยืด มันไม่ได้ขาดมันยืดขึ้นไปจนถึงสองร้อยกว่า K นะช่างกบจะมาเทสมอเตอร์นะครับเปิด อ่า ยี่สิบสององศาดูพัดลมนะครับ ถ้าพัดลมหมุนก็ถือว่าปกติเลยเพราะว่าตอนแรกลูกค้าบอกอ่าหมุนแล้ว นะครับ เขาใส่แล้วมันระเบิดไง ระเบิดไปสองรอบรอบแรกจากลูกค้าได้ยินว่าระเบิดเสียงฟิวขาดแล้วก็ไดโอดไดโอดช็อตนี่น่าจะเป็นรอบสอง ที่เพื่อนช่างเอาฟิวใส่แล้วก็ต่อตัวนี้ใหม่นะครับ บอกว่าประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หมุนปกติ สักพักหนึ่งมันก็จะต่อ อ่ารีเลย์ก็จะทำงานไฟจ่ายออกไปหา ตัวคอมพิวเตอร์ตัวแผงคอมพิวเตอร์ข้างนอกนะครับ ไอ R ตำไอ R ปิดก่อน R ตัวนี้คือ R อะไร R มันมันอยู่ตำแหน่ง น่าจะเป็นตำแหน่งของอ่า ไฟ ไฟ วี จี วี จี วี จี หรือเปล่า อ่า เอฟ จี หรือ วี จี นี่แหละนะครับน่าจะเป็น เอฟ จี ไฟจุดนี้นะครับ มันจะมีไฟสามร้อย นะครับเดี๋ยวให้ดู มันมีมอเตอร์อีกตัวหนึ่ง เนี่ยช่าง ขออภัยนะครับเพื่อนช่างนะครับไปศึกษากันดูอีกทีหนึ่งโอเคครับก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับ ส่วน R มันไหม้จุดนั้น น่าจะเป็น ไฟ ไฟ V ไฟ พี จี นะครับ พี จี นะครับไฟ พี จี สิบห้าโวลต์ไม่มีนะครับ R ตรงจุดห้าสิบหกโอห์มนะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างกบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับผม